สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขวิ่ง ปู่อารมณ์ดีครับผมวิ่งตัวเดียวเด้อครับพี่น้องครับเดินดีมากครับผมพี่น้องจี้ที่ เป็นแฟนคลับปู่จะรู้ดีเด้อครับผมว่า วิ่งเดินดีมากครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ วิ่งสูตรที่1ครับผมปู่จะมีอยู่2สูตรนะครับผมที่เก่ามาเชียร์เอามาลง ครับ สูตรที่1นี่เดินดีก็สูตรที่2ครับผม ครับ ลองพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับ เนี่ยครับผม งวดว่างหันครับผม สูตรที่1ครับผมวิ่งบนล่าง5ครับ งวดก่อนวิ่งบนล่าง1ครับผม ออก31งวดล่าสุดวิ่งบนล่าง5ออก58ครับ งวดนี้สูตรที่1วิ่งบนล่างจะเป็นตัวไหนครับผม เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกัน กับแนวทางตัวเลขปู่อารมณ์ดีเด้อครับผมครับ พิจารณาเบิง เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่อารมณ์ดีครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เจริญเจริญ
ครับปู่ฝนตกบ่ครับผมอยู่ทางวัดครับ
บ่มันแหล่ซื่อๆแม่นมันบ่ขาว
โอ้แหล่ซื่อ <laughs> ว่าขาวเลยนะปู่ ครับ โอ้ ตกห่อนเลยเด้อปูเดี๋ยวนี้ แต่ว่าถ้าบ่ตกนี่ห่อนรถ ครับทำมามันชอบมายามมื้อคืนไหมปู่ฝน ช่วงนี้
แม่น
ครับ อากาศเย็นๆ
คนถ้านอนมันเกือบบ่นอนแม่
<laughs> บึมบัมบึมบัมยามมื้อคืนไหมปู่ฝนป่าห้อง เอาครับผมปู่ คลิปนี้ครับก็มาเชียร์กับมาตาม แนวทางตัวเลข โอ้สมาเลขวิ่งเงินล้านนี่ละปู่ครับผม สุดยอดอีหลีครับ เดินยาวเด้อปู่ ครับ FC กับสายวิ่งสายหลุดก็อย่าเผลอครับผมเลขปู่
ผู้ใดวิ่งก็เป็นเงินโลดละ
โอ้ยเนาะปู่เนาะ มักไปลางเลยครับผมสูตรที่1นี่ ครับ เลขวิ่ง
สูตรที่สองสูตรที่สองนี่มันอยากไปเรื่องเกียร์ก็ไปบนเรื่องเกียร์ก็ไปล่าง
ครับ
มันเอาแน่นอนบ่ได้ตัว
แต่ว่าก็นำเสนอทั้งสองสูตรนะปู่
เออทั้งสองสูตร
ครับ
สูตรที่หนึ่ง
ครับผม
งวดก่อนเนาะงวดบางหันมันได้หา
แม่นครับปู่ว่าหันได้หา
งวดนี้มันได้เจ็ด
งวดนี้ได้7ครับผม
แม่น
งวดนี้ได้7ครับ
นี่ละสูตรอมตะ สูตรที่สอง
ครับ
งวดมันหันมันได้6
สูตรที่สองก็ว่าหันได้6
งวดนี้มันได้1
งวดนี้ได้1
แมน
ครับ สูตรที่สองได้ 1
นี่เท่านั้นตัวจับคู่มันพัน จักสิมักน้ำมือบ่มักน้ำ
ตัวประกบติปู
แม่นตัวประกบมันนั่น
ครับ ลองเบิ่งดูปูครับผม
คือ8ตัวเดียว
อ๋อ ให้8ประกบตัวเดียวเลย
แม่น
ก็สิเป็น ประกบทั้งสองสูตรเลยบ่ปู
ทั้งสองสูตรนั่น
ครับ เอาไผเป็นหลักให้เขาเป็นหลักสิบบ่ปู
มันก็แล้วแต่กันเจ้าสิจับก็จับไปโลด
เอา บ่
FC สิจับก็จับไปโลด
เอา 10หน่วยแล้วปูเนาะ
แม่น
สิเป็น78ได้ครับผมถ้าสูตรที่1สูตรที่2ก็จะได้18ครับพี่น้องเนาะ ครับ78กับ18
แต่ว่ากันตัวนี้น้ำแน่แหละตัวกันมัน
ครับปู
72
กัน72
เทียมัน มาน้ำกัน
ครับ72
แม่น คือซื้อ81แหละมันเอา8มันเอา31มาใส่
อ๋อ ก็คือว่าปูย่านว่า7มันสิตัวแทนสิเป็น2สิมาที่ปู
แม่น
โอ้ กันไว้นำ กัน2ไว้นำ ครับ นี่แหละครับผม เพื่อมาเลขตัวแทน ว่างหัน7ครับผมเอาว่างหันหางวดนี้ได้7ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้1นะครับผมสูตรที่2นี่
เอาให้มันเต็มถุงเต็มไทยแล้วงวดนี้ก็ได้
ครับปู ครับ วันนี้เอาคักได้ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ เย็บเผลอสูตรที่1นี่แหละครับผม7ครับ
ให้ข้าเจ้าได้ว่าในแบงโอ้ ถือได้รถทั่วป้ายแดงขี่มาหา
โอ้
ปู
เมียนยี่ละปูเนาะ
กันนะ ได้ว่าจะเทียในแบง
เมียน เอาคักได้ครับผม วิ่งนี่ก็วิ่ง7มั่นใจไปเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ7มั่นใจไปเลยครับผม หนักไปทางล่างนะครับผมลองเบิ่งเพราะว่าที่เอามาลงคลิปมิตรลงล่างนะครับผมสูตรที่1นี่ ครับ <laughs> ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็จิพ่อจะเห็นเป็นคำทางได้เด้อครับผมเพราะว่าบอกกันตามข้อมูลสถิติที่ ได้นำเสนอเลขปูลงไปครับ เอา เก่ามาเชียร์กะสิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อครับปู่บัดนี้
เจริญเจริญอายุเย็นเป็นสุขมั่งมีสีส
ครับ กราบขอบพระคุณปู่ สุาธุครับปู่
ข
เอาครับพี่น้องครับผม เลขปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องเนาะนี่จะเป็นเลขเกิดนะครับผมบัดนี้เป็นเลขวิ่งเงินล้านกว่าใดครับพี่น้องครับ สูตรที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะสูตรที่หนึ่งนี่ อย่าเผลอได้ครับผมครับ ถ้าเขางวดนี้ก็สิเป็นงวดที่3ที่ลงคลิปนะครับผมแต่ว่าแต่ถามปู่ว่าเขามาจากงวดแล้ว เป็นปีแล้วเด้อครับผมสูตรนี้เป็นปีแล้วครับ เป็นปีแล้วครับพี่น้องเนาะครับลองเบิ่ง ครับสูตรที่หนึ่งงวดนี้ได้7ครับผมงวดนี้ได้7ครับ ผู้ประกบไห่มี78กับ72นะครับผม78กับ72ครับ ส่วนสูตรที่2ครับผม สูตรที่2นี่ว่าหันกองมาเชื่อลงไปคือ2แต่ว่าปูว่าเป็น6ครับพี่น้องเนาะอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดนิดนึงครับ ก็คือได้1นะครับผมสูตรที่2ได้1ครับสูตรที่2ได้1ปูไห่ก็คือ18ครับพี่น้องเนาะ18ครับ นี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขปู่เป็นเลขวิ่งเงินล้านกว่าใดครับพี่น้องเนาะ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ เลขดับก็ลงไปแล้วเด้อครับผม คลิปนี้เป็นเลขเกิดครับ เอาครับพี่น้องครับผม ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปน้ำกันในงวดวันที่1 ตุลาคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ